โอเคครับผม สวัสดีครับผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่ในเกม Roblox ครับ map ของ All Star Tower Defense นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมารีวิวตัวละครนะครับผมนี่เลย ตัวนี้ครับ มันก็ผ่านมาเนิ่นนานนะครับสำหรับตัวละครนี้นะครับ ในที่สุดมันก็มี EVO นะครับ อัปเดตเนี้ยนะครับมันจะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับโจโจ้แล้วก็เรื่องของบีดนะครับทุกคน 2 ตัวละครนี้ก็ส่วนมากก็จะเน้นๆเลยนะครับ2ซีรีส์นี้ 2การ์ตูนเมะนี้นะครับ ในวิดีโอนี้นะครับผมยืม ID จากน้องคนนี้มานะครับฝากรบกวนกดไลค์คนละทีกันด้วยครับทุกคน ขอบคุณมากครับ thank you ครับผม เริ่มจากที่ตัวนี้นะครับ ก็จริงๆจะรีวิวตัวนี้ด้วยแต่ว่าเอาเป็นว่าทีหลังนะครับ ตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวละครนี้นะครับเป็น Holy นะครับผม ก็ถ้าคุณอยากได้นะครับ มันต้อง EVO นะครับผม นี่เลยครับ ใช้เบียคุยะทั้งหมด 5 ตัว Mass Hollow นะครับ 8 อัน Sword Spirit 11 แล้วก็ตัวของ Soul Sword Man V นะครับ 3 ตัว แล้วก็ต้องมีคิวนะครับผมทั้งหมด 4,000 นะครับ แล้วเราก็จะ EVO ได้นะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับผม EVO เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็คือร่าง Release นะครับผมหรือร่างปลดปล่อยนะครับบังไคนั่นเองนะฮะเป็นธาตุ Holy damage อยู่ที่ 31,000นะครับผมแล้วก็ตัวของ category มีทั้งหมด 6 ตัวนะครับ5วิจุด2นะครับเอา 5 วิแล้วกันตี 1 ทีระยะ 25 นะครับใช้เงิน 1,000 ต่อ 1 ตัวนะครับส่วนตัวของ boost เนี่ย 15% นะครับถ้าเอาขึ้นไหลนะครับทุกคนมี Special Ability ด้วยเดี๋ยวมาดูกันว่า Special ของเขานั้นจะเป็นยังไงนะครับเวลาเราเดินนะครับก็จะมีกลีบซากุระนะครับลอยลงมาแบบนี้นี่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 ลอยออกมาแบบนี้นะครับเป็นว่าเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันครับทุกคนครับโอเคครับเราเริ่มวางกันเลยนะครับพอวางไปปุ๊บเนี่ยนี่เลยครับ circle จะกว้างมากๆเลยนะครับทุกคนตัวนี้นะครับอัพได้ทั้งหมดประมาณ 7 ขั้นนะครับนี่นะฮะ วงกว้างมากดูแอนิเมชันก่อน โป๊ะโป๊ะเดี๋ยวแป๊บนึงครับขออนุญาตเอาตัวนี้ ก็มันนานมากเลยนะตัวละครนี้นะครับ จริงๆแล้วมันโหพอๆกับไอ้นี่เลยแหละ พอๆกับไอ้ตัวก่อนหน้านี้เลยครับ มาดูซิว่าเป็นยังไงนะฮะมันจะ ตีแอนิเมชันเป็นอย่างไรแต่นี่ร่าง release แล้วน่าจะเป็นบังไคนะน่าจะเป็นบังไคแหละ อันนี้ไงฮะจริงด้วยครับชิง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  ประมาณนี้ครับการโจมตีของเขา5วิ ขั้นแรกครับ 2,000 ครับ damage 95,000 แล้วก็ 5,000 ครับเป็น hybrid TN นั่นเองจาก 5 วิเป็น 6 วิครับ damage จะเป็น อยู่ที่ประมาณ 295,000 นะครับระยะ 50 โอเคครับ Full LE ครับตีแอร์1ตัวตอนนี้นะครับที่มันตีแอร์ตอนนี้นะครับใช้ 8,000 นะซึ่งดีมากแล้วก็ตัวละครนี้วางได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นถ้าทุกคนเห็นนะครับว่ามันจะมีแอนิเมชันที่สวยมากๆครับดู เป็นวง นะฮะต่อมาครับ 6,500 ครับ damage อยู่ที่ 537,000 แล้วก็นี่ครับผม 15,000 ครับระยะจะเป็น 80 จาก 6 วิเป็น 7 นะครับ damage จะเป็นล้านหนึ่งครับ โอ้โหโอ้โหเฮ้ยสวยมากเลยว่ะแอนิเมชันค่อนข้างดีเลย นี่ฮะ เพื่อทำให้ตัวละครออกมาในอัปเดตเร็วๆนะครับเขาก็เลยไม่ใส่เสียงมานะ ถ้าใส่เสียงมาเนี่ยมันจะช้านะครับแต่ก็นั่นแหละไม่ทำแล้วเลิก <laughs> จะได้ไม่แหลกด้วยอ่ะว่ากันไปครับเราอัพนี้ไปแล้วปุ๊บต่อมาครับ ต่อมาก็เดี๋ยวเป็นขั้นเท่าไหร่ละ นี่ครับ 350,000 ครับโอเคก็22,500,000แล้วก็ขั้นสุดท้ายป่ะยังด้วยนี่โอ้โหนี่ไง แอนิเมชันใหม่ก็คือสกิลแหละผมคิดว่าน่าจะสกิลระยะ100ครับก็ damage อยู่ที่ประมาณ116ล้าน โอ้เล่116ล้านเลยเหรอวะลองดูครับ ระยะกว้างขึ้น116ล้านโอ้โห เดี๋ยว กว้างมาก โอ้โห ตีกว้างสุดๆเลยฮะ เฮ้ยตีโคตรกว้างเลย อ๋อยังไม่ใช่ skill นะครับแต่ว่าเป็นไอ้นี่โอ้โห ผมว่าน่าจะเป็นตัวที่ OP สุดๆแล้วแหละอันเนี้ย100กว่าล้านนะครับทุกคนแล้วก็นี่ครับ12ล้านครับเซนบอนซากุระ buff นะครับผม damage ก็จะเป็น250ล้านใช่ครับทุกคนครับ250ล้านผม cap ไว้ก่อนเลยนี่ยังไม่ buff นะเดี๋ยวผมจะ buff ให้ดูแล้วกัน อันนี้มัน buff กี่เปอร์เซ็นต์อะ อันนี้ strength buff magic เดี๋ยวอันนี้มัน buff กี่เปอร์เซ็นต์เอา buff ไปก่อน มัน300เลยปะ มัน buff 300เลยครับ1 billion damage 1,000 ล้าน อันนี้แม่งเวอร์เกิน โอเคสำหรับ skill นะครับผม Byakuya นะครับมันทำอะไรได้นะครับสำหรับ Byakuya นะครับหลังจากที่เรากดไปแล้วนะครับมันจะ buff damage นะครับเพิ่มเข้าไปเลยในตัวเขาเนี่ยเป็น damage แบบ pure ๆนะครับที่62ล้านนะครับทุกคนนะฮะสำหรับ damage เนี้ยจะอยู่ประมาณ100วินะครับ แล้วก็จะทำ damage นะครับผมทั้ง map นะครับทั้ง map เลยนะทั้ง map ก็คือ600ล้านนั่นเองครับ cooldown อยู่ที่300วิครับทุกคนครับทุกคนโอเคมาดูกันนะนี่นะผมกดนะ เดี๋ยวผมต้องเอาเลือดมาเยอะก่อน ถ้ามีเสียงอะไรเข้าขออภัยครับแมวมัน เล่นอยู่ โอเคอ่ะ อันนี้ผมเอาอันนี้ออกมานะแล้วก็ เอาอันนี้ออกมาอ่ะ นี่ทุกคนดูนะ มันก็ตีไปนะแล้วนู้นมันก็ตีไปนะ นี่ครับ นี่อยู่ที่เท่าไหร่ประมาณโอ้เป็น billion เลย ผมจะ buff นะครับทุกคนเอ้ยผมจะกด skill ก่อนเพื่อให้มันทำ damage นะครับผม600ล้าน กดไปเลยปุ้ม ฮังงงจักุระเฮยโยชิ ตุ้งต้องทำเสียงด้วยนะเพราะว่าไม่มีเสียงนะครับเกมไม่มีเสียงก็เลยต้องทำเสียงให้ โห โอ้โหโอเคมึงเท่เพื่อน โอ้13 billion ครับตอนนี้ ตอนนี้ทำ damage ไปยัง ทำไปแล้วนะครับตอนแรกมันเป็นประมาณ7ใช่ไหมก็ทำไปอยู่อ่ะทำไปอยู่อ่ะคราวนี้ตอนนี้ตัวมันมี damage เพิ่มแล้ว300กว่าล้านผมจะกดนะ buff โป้ม นี่ครับทุกคน 1,250 ล้าน damage ครับ ฟินฟินกันไปครับทุกคน นี่ฮะ ตีไปทีหนึ่ง13 วิโจมตีหนึ่งที เดี๋ยววงมันประมาณไหนอ่ะอ๋อวงมันจะเลยแล้วปะอ๋อวงมันเลยแล้วนี่หว่า โอ้แต่ก็แรงอยู่ดีอ่ะแรงมากๆเลยทุกคน ดูดิ <laughs> แรงโคตร อ่ะ มาตีให้มันตายก่อนตรงนี้ ก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ผมว่ามันแรงมากๆเลยนะ เป็นอีกหนึ่งตัวที่สมควรทำอ่ะทุกคนผมพูดจริงๆ เพราะว่ามันสามารถเอาไปลงใน raid ก็ได้นะครับแต่ว่า raid เนี่ยมันไม่ได้ skill นะ raid มันไม่ได้ skill แต่ว่าตัวมันเก่งมากๆครับ นี่ฮะอันนี้ billion หนึ่งอ่ะเดี๋ยวผมจะ buff ไปตัวนี้ด้วย250นี่ฮะ800 กว่าล้านครับทุกคน นะครับประมาณนี้ครับนี่คือ Byakuya นะครับใครที่สนใจนะครับสามารถที่จะไปทำการ สุ่มหานะครับให้ครบ5ตัว แล้วก็เก็บวัตถุดิบในการ EVO นะครับหลังจากเรา EVO เสร็จเนี่ยก็จะได้ตัวละครนี้มาเลยนะครับ ก็นี่ครับผมจะให้ดูขั้นที่เป็นตัวของ raid นะ หรือว่าตัว story นี่ครับก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ 360,000นะครับก็22 ล้านก็ถือว่าแรงมากๆตีแอร์ด้วยแถม circle แม่งกว้างด้วยนะครับถ้าเราอัพสุดไปเนี่ย circle ก็จะกว้างแบบสุดๆไปเลยนะครับทุกคน และนี่ก็คือ Byakuya นะครับอย่าลืมนะครับผมสำหรับสกิลเนี่ยจะ cooldown อยู่ที่300 วินะครับ300 วิและตัวที่มันมี damage เพิ่มไปที่มันเนี่ยประมาณ62 billion 62 million เนี่ยไม่ใช่ billion นะ62 ล้าน damage อ่ะเข้าไปที่มันเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ100 วินะครับทุกคนครับผมทุกคนในวิดีโอนี้ใครที่ชอบนะครับกดไลค์คนละทีครับสำหรับตัวละครนี้ใครกำลังทำอยู่กดไลค์นะครับขอให้ทุกคนโชคดีในการสุ่มตัวละครเจอกันคลิปหน้าครับทุกคนสวัสดีครับ